สวัสดีค่ะ นี่เป็นต้นแอปเปิลที่มาเก็บกินอยู่ประจำเลย เมื่อครั้งที่อยู่เมืองนี้ อร่อยมากเลยค่ะ มันไม่มีไม่มีใครแย่งเก็บเลย ต้นเมื่อกี้เป็นแอปเปิลสีเขียว ส่วนต้นนี้จะเป็นแอปเปิลสีออกเหลืองๆ แดงๆ เขียวๆ อร่อยมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าต้นเนี้ยค่ะจะเป็นแอปเปิลสามพัน ปลูกอยู่ในอยู่อยู่ในต้นเดียวกัน ปีที่แล้วไม่ได้มาเก็บเลยค่ะ โห ต้นนี้แก่มากแล้ว ต้นเนี้ยซีกเนี้ยคงไม่มีลูกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแก่มากแล้ว ส่วนพื้นสนามเนี่ย เห็ดผึ้งเยอะมากเลยอะ เมื่อหลายปีมาแล้วยังไม่รู้ว่าเห็ดผึ้งอันไหนกินได้กินไม่ได้ค่ะ ไม่กล้าที่จะเก็บ แต่รู้ว่ามันเป็นเห็ดนะคะ พอตอนหลังถึงมารู้ว่าอุ้ยที่ไหนได้ มันเป็นเห็ดผึ้ง ส่วนต้นที่มองเห็นต้นนี้นะคะ มาส่งลูกสาวคนโตเรียนที่นี่ กี่ปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วนะคะ สวยมาก ตอนนี้ก็ยังอยู่ เนี่ย ยังอยู่เลย สวยจังเลย มันจะเป็นแอปเปิลจิ๋วลูกเล็กๆฝนตกค่ะ ดอกเขาเลยช้ำสวยมากเลยเนี่ย ฝนตกยังสวยอยู่เลย ดอกโตโตนะ แต่ลูกเล็กนิดนึงค่ะ นะคะ ที่เป็นเนินขึ้นน่ะ บนสนามน่ะ เห็ดผึ้งทั้งนั้น เห็ดผึ้งดอกเล็กๆนะเห็นต้นนี้แล้วคิดถึงลูกสาวคนโต คิดถึงจริงๆส่วนตรงนี้ อันนี้ก็เป็นไม่แน่ใจค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์ไหน นี่ค่ะ เนี่ย ดกนะ ดูสิ มันดกมาก เมืองนี้แอปเปิลเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะจริงๆ แล้วมันจะมีอีกเมืองเมืองหนึ่ง เป็นไร่แอปเปิลทั้งนั้น มองไปเนี่ย หูย แอปเปิลสุดลูกหูลูกตาเลย สวยจัง โดนฝนยังสวยอยู่ อากาศเย็นเมืองนี้ดังนั้นแอปเปิลก็ยังดอกยังไม่ร่วง เนี่ยคิดว่านี่คือ ต้องเป็นต้นเฟิร์นที่ คือผักกูดกินได้อะค่ะ นี่อยู่ข้างบ้านคนนะ ที่เป็นขดๆมันหายหมดแล้ว ใช่แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแค่มาจับใบนะคะ ยังได้กลิ่น กลิ่นหอมเลยแหละ คือเป็นกลิ่นหอมของผักกูดเลยอะ เสียดายนะ มันโตหมดแล้ว ใช่แน่ๆเลยค่ะ โอ้ งามมาก ที่ผ่านมาไม่ได้จอดทำคลิปเพราะว่าฝนมันตก แต่ตอนนี้พอฝนตกแล้วก็มาเจอแค่ตรงนี้ นี่เยอะนะเนี่ยค่ะ ก็จะปลูกประดับ พยายามมองหาอันที่เป็นขดๆ มันไม่มีค่ะ ใช่แน่ นี่เป็นต้นไลลัก มาดูฝั่งนี้บ้าง ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มี อยู่ตรงนี้ ไม่มีที่เป็นขดๆค่ะ โตหมดแล้ว มันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านคนหรือว่าจะตามป่าค่ะ เยอะจริงๆ ไม่เห็นไม่เจอแล้ว เสียดายจัง มาเจอตอนที่แก่หมดแล้วไหนดูฟากนี้สิ เผื่อมี ส่วนอันนี้ โอ้โห เมืองนี้ก็มี เมืองนี้ก็มีผักชีล้อมแบบใบลายนะคะ กลิ่นเดียวกันเลยกับเซลเลอรี่ ตรงนี้มีไหม ไม่มี ไหน ลองดูข้างนี้สิ ไม่มีค่ะ ไม่มีแล้ว หมดแล้วค่ะ มีแค่ตรงนั้น หมดแล้ว อันนี้เป็นต้นนั้นนะคะ เป็นต้น โอ้โห ตรงนี้เป็นผักชีล้อมแน่เลยเนี่ย นี่ไงคะ อันนี้คือผักกูดที่กินไม่ได้ อันนี้คือแบบเฟิร์นที่กินไม่ได้เนี่ย มันจะมีขน มีขนอยู่ตรงเนี้ย เห็นความต่างมากเลย โอ้ พาไปดูข้างหลัง เป็น อ๋อ ข้างหลังนั้นน่ะผักชีล้อม โอ้โห เมืองนี้ก็มีผักชีล้อม นี่ไง ผักชีล้อมค่ะ โอ้ ผักชีล้อมนั่นน่ะค่ะ เนี่ย แดนเดไลออนเขียว ผัก เขี้ยวสิงโตเขียวค่ะ อันนี้คือ ธงเทงนะคะ เขาเอามาทิ้ง โอ้โห ดู ดูกอของ แดนเดไลออนแต่ละกอฮะ โอ้โห กอใหญ่มากอะ ดูสิ นะคะ กอเบ้อเริ่มเลย เฮ้ย มีดอกแฝดด้วย ดอกแฝด หืม กอใหญ่มากค่ะ กอใหญ่จริงๆ โอ้โห ดูสิ ความกว้างของกอ แดนเดไลออนค่ะ เสียดายที่ต้องรีบเดินทางค่ะ <laughs> ไม่งั้นนะ พาเดินดูเฟิร์นเยอะแยะเลย สารพัดอย่างค่ะ จะเดินดูว่า ดอกลับ ต้นลับ เมล็ดจะแก่หรือยัง แต่นี่คงยังไม่แก่ ยังไม่แก่ เฝ้ารอต่อไปค่ะ เยอะเลย ค่ะ ต้นนี้ เมล็ดเยอะมาก ยังเขียวอยู่ เยอะมากนะคะ แก่ช้าจังเลย กระเทียมป่าโดนฝน ไม่งามเลย กาลิกมัสตาร์ดหรือผักเสี้ยนเนี่ย ปีนี้ ไม่ได้เก็บเลย คือเก็บไปก็ไม่มีเวลาที่จะดอง ไม่มีเวลาดองเลยค่ะ จัง ดอกดกด้วยนะ ที่ตุมๆอยู่แบบนี้ค่ะ นับสิบเลย ร่วมยี่สิบ ผักกาดหอมป่า น่าเสียดายค่ะ ไม่มีเวลาเก็บเลย เป็นยาดีจริงๆนะคะ วันนี้อากาศร้อนค่ะ ใบเลยดู เหี่ยวๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ